คณะกรรมการชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุข ชุมชนวัดสารพัดนึกหนึ่ง ชุมชนวัดสารพัดนึกสอง และวิทยาลัยพยาบาล เดินรณรงค์ให้ประชาชนในชุมชน ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุข เพื่อลดการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางด้านบริเวณหน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี จากกรณีที่นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขแถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีการเดินทางของประชาชนจำนวนมากเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข จึงมีมติให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดทำแผนเตรียมความพร้อมรับมือให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของจังหวัดและสบค โดยเป้าหมายการดำเนินการป้องกันควบคุมคือการลดโอกาสแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยในช่วงเทศกาลปีใหม่ เนื่องจากจะมีการรวมคนจำนวนมากกระทรวงสาธารณสุขจึงขอให้คนไทยงดเดินทางออกนอกจังหวัดโดยไม่จำเป็น ขอให้งดการเดินทางอยู่ในจังหวัดของตัวเอง พยายามอยู่บ้านฉลองปีใหม่กับครอบครัว ไม่ต้องนัดกันฉลองคนหมู่มากแออัดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะการรวมคนทำให้เกิดการแพร่เชื้อกระจายออกไปจำนวนมาก ยากต่อการควบคุม ส่วนแรงงานต่างด้าวห้ามเดินทางออกนอกพื้นที่ โดยอยู่ในที่พักหรือที่ทำงานนั้น ทางคณะกรรมการชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนวัดสารพัดนึกหนึ่ง ชุมชนสารพัดนึกสอง และวิทยาลัยพยาบาลจึงได้ร่วมกันเดินรณรงค์ภายในชุมชน เพื่อสร้างความตื่นตัวให้ประชาชนในชุมชนงดออกจากบ้าน และงดไปในบริเวณที่แออัดมีคนจำนวนมาก เพื่อร่วมกันลดการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนในชุมชน ให้ความสำคัญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อความปลอดภัยของตนเอง คนในครอบครัวและสังคม
บ่ยอมเอา จ้าหยิบเอาอันไหนก็เอาลูก มากนะคะ จ้า